เย่เข้ามาได้แล้วครับเซิร์ฟเบสบอล แต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะเล่น lag หรือเปล่า ผมว่าผมน่าจะเล่น lag ครับ lag แม่งสุดยอดเลย ผมคิดว่านะ แบบว่าสมมติว่า <laughs> เพื่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยแบบว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้ แต่คราวนี้เราตีเพื่อนแบบเพื่อนเอ้าทำไมไม่ ทำ ทำไมมันไม่ขยับเขยื้อน โอ้เป็นขยับเขยื้อนอยู่ตรงเนี้ยสัตว์ อีกทีเหงือ ไปฐานพระเจ้าแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเคยเป็นไหม ผมเนี่ยเป็นบ่อยเลย แต่ถ้าเป็นในคอมเนี่ย มันไล่ออกนะ ถ้าเน็ตเนี่ยไล่ออก เอ้า โอ้ยซาโตชิ ซาโตชิ ซาโตชิ อ่าซาโตชิ ปึ๊บ มาละ เอา คุยค้างสัตว์ โอเค มาแล้วอุ้ย map ใหม่อะแบบ map ใหม่ว่า map เก่า map ใหม่ ว้าย ขอหน่อยขอหน่อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอา เอาเอา โอเค คาดว่าเน็ตครั้งนี้ไม่แหลก เน็ตครั้งนี้ไม่แหลก โอเคมาดาบ ดาบไม้เหรอไม่ดีโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบล็อก ตรุตรุตรุ บล็อกเอาแบบเยอะๆเลยครับบล็อกต้องเอาแบบเยอะๆมันมันจะได้คุ้มอ่ะเออผมลืมกด F ชุดกออ้าวเราอยู่สี สีม่วงนะครับ โอเคมา แล้วดาบ ดาบดาบไม้ก็ได้โอเค กลับ นี่เน็ตไม่แหลกเว้ย โคตรสุดยอดเลยเอาแอคไม้ อาหาร พอละอาหารพอละ หีบ เวยหีบใช้สอง หีบใช้เหล็กสัตว์ ปั๊บปั๊บ
ตามันแล้วคุณพาเล่นบานเล่นกันสองคนอยู่
ปล่อยให้น้องเล่นเลย
เล่นบ้าอะไรล่ะ จะข้ามก่อนนะสิ
เหรอ
แกน่ะต้องเอารอบใหญ่ ถ้าไม่ตั้งใจไม่ลงนะกาย
เออรู้
ไปไปกายไปเซ็นชื่อไปเร็วไปกับแฟนรับคุณแฟนบอกว่า
กายเซ็นแล้ว
ฮะ
กายเซ็นทั้งสองคนแล้ว
ไปเดินไปใหม่สิเร็วๆคุณแฟนเรียกไปเร็วๆ
โอ้ย
โอ้ คุณแฟนเรียกหนูสองเลย
เดี๋ยวแป๊บ
ไปเดินไปเล่นไปเร็วๆ
เน็ตเน็ตมันจะหลุดไหมครับ
วางไว้เฉยๆแล้วก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาไป
ไปไหนแพม
แกนั่นแหละ
ทำไมต้องเป็นกายด้วย
ไปเร็วๆ
เออ ไอ้ยายให้ปกครองไปเซ็นรับเอาเงินบ่
เงินอะไร
เงินค่าชุดเทอมสอง
หือ
ทุนการศึกษา
ไปไป
เด็กนักเรียนยากจน
ไปเร็ว
โอ้จริงๆมี
ไปไม่มีหรอก สองอ่ะปีละครั้งแค่นั้นแหละ
โอ้ย เดี๋ยว อ้า โอ้ยสีแดงเอี่ยตาย ห่วย
มาเล่นรอ
เออเล่นเลย
ห้ามตก อะไรมาเนี่ย มาอันเนอร์เนอร์แม่อยู่นี่มานี่ ไปเอารองเท้าสิ โอ้ยมันทำไมยากกับรองเท้าทุกวันเลยวะ ไปแพมมี่ไปดูรองเท้าให้น้อง ให้มันช่วยตัวเองดิมันช่วยตัวเองดิมันจะหาเจอไหม
นี่
เอ้า ไปดูแม่
เอาพี่เมย์น่ะ เออไม่เชื่อ
เงินอะไร
อะ
เงินอะไร
ไม่รู้ ไม่ได้อ่านรู้แต่ว่าเงินอะไรสักอย่าง
มาโกหก
โอ้โห
บอกไอ้เนอร์มันหารองเท้าไม่เจอทำไมไม่หาให้น้องหน่อย
มันก็ใส่อยู่นั่นดิ
แล้วน้องปายล่ะ เจอเปล่า ทำไมน้องปายอยู่ไหนล่ะไม่เรียกน้องเลย ฮะ น้องปายน่ะเนี่ย ทำอะไร เนอร์เนี่ยดูปากเนอร์ดิ ทำไมเป็นอย่างนั้น ไม่รู้ทำไมทำอย่างนี้ แตกไหม ทาลิปลิปมันไหม เอาลิปมันทา
ต้องกดย่อไม่งั้นเดี๋ยวตก
ไป ไปไปไปน้องเดินออกไปแล้วไป
อู้ยตกเลย ตกใจไง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็รีบกลับ